ร้านแก๊สเฮเว่น ร้านเก็บของเก่าออโต้เฮเว่นครับผม วาดไปก่อน ผมปวดนิ้วก้อยอีกแล้วดิวันเกมเนี้ย หวั่นใจอยู่นะนิ้วก้อยรัวๆ เขียนไปครับผม ขูดไปก่อน ได้เปรียบ ได้เปรียบหรือเปล่า น่าจะได้เปรียบนะ ผมทำเป็นไล่คนแล้วกันเนาะทำเป็นไล่ไปก่อนแล้วก็ รอจังหวะ รอจังหวะไปก่อนหนึ่งที มาหมอบมาย่องมาย่อ ดึงหลังเฮ้ยดึงหลังไม่ทัน โอ้โห ว่าจะดึงหลังอยู่ดึงหลังไม่ทันเฉยเลย ดึงหลังมาครับผมอันนี้ทัน เอออันนี้ทัน แขวนนะครับผม งะ ยังคู ยังครูเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมใจนี่เออวาดไป เขียนเขียนวาดวาดไป โทเทมบึ้มบั้มแล้วมั้งเนี่ยป่านนี้ ว่าแล้วไง ว่าแล้วไงร้ายเกิน มา ทำลายโทเทมเรา วาดยังไงตรงนี้โอเค วาดไปครับ ใกล้จะคิดมาดแล้วแต่ว่ายังคิดถึงคนเก่าอยู่เลย <laughs> คิดถึงคนเก่า อืม เขียนไปครับผมไม่มีคนบาดเจ็บแถวนี้นะ ฮิวเก้าสิบเก้าซะด้วยปะเนี่ย เหมือนจะฮิวเก้าเก้านะ ผมไม่อยากไล่เลยว่ะเราเป็นตัวเดินช้าเราไล่ไม่ได้ครับ อุ้ยไม่โดนโอ้ my god โอเคโดนอยู่ครับผม โดนอยู่ ไปแขวนเสาขาวดีกว่าเรา เฮ้ยเครื่องจะเสร็จแล้วดิ แขวนครับผม ฮ่าฮ่า เครื่องไม่เสร็จนะจ๊ะ ผมบอกเลย เขียนก่อนแล้วกัน เขียนก่อนได้เปรียบ เขียนก่อนได้เปรียบ รอยเท้าเข้ามานี่ว่ะ เฮ้ยทำอะไรกันแถวเนี้ย วาดไปครับผม นี่แหละโดน โดนไง ข้ามช้าก็โดนเลย แล้วผมข้ามตามมา ผมว่าต้องเสาขาวไม่งั้นเครื่องจะเสร็จเอา เสาสีขาวๆก่อน ฮึบฮึบ ได้ตามคำขอ บึ้มบั้มเลยบึ้มบั้ม ผมบอกเลย ว่าได้เล่นก็ผมได้เล่นเอ้ยเครื่องเสร็จจนได้ดิ ผมว่าละ ว่าแถวนี้ไป หนึ่งทีไปก่อนเลยครับผม หนึ่งทีแบบงงๆไปก่อนเลย นี่แน่เครื่องเสร็จอีกหนึ่ง เอ้าผมไม่ได้จะเปิดตู้เฮ้ยแล้วทำไมภาพผมมันแปลกๆอ่ะ ภาพผมอยู่ดีมันเหมือนกับมันลายๆยังไงไม่รู้อ่ะ เปิดตู้ไปสองทีติด อะไรกันเนี่ยอะไรของเราเนี่ย เฮ้ยมีคนเหยียบกับดัก เนี่ยทำไมเวลาผมวาร์ปมาแล้วภาพมัน generate ไม่ทันวะ ตี โอ้โหไม่โดนเราเป็นตัวเดินช้าเลยตีไม่โดนครับผม หนึ่งทีไปก่อน วาดไป ผมต้องแบบว่าบิงตีบิงตีอ่ะไม่งั้นมันไม่ได้จริงๆอ่ะเนี่ย เขียนไปครับผม เฮ้ยแข่งปักเลย โอเคผมรอจังหวะมาทางนี้พอดี รอจังหวะรอจังหวะ เครื่องระเบิดกันรัวๆเลยนะเฮ้ยเหยียบกับดังหมดเลยทุกอันเหรอ เกินไปเปล่า เฮ้ยไปแล้วหนึ่งคน วาดไปครับผม ผมไปดูเครื่องนู้นก่อนดีกว่ารู้สึกว่าเครื่องนู้นมีคนปัดระเบิด ใช่ไหม ใช่หมุย โอเคผมวาดตรงนี้ไป เขาน่าจะเดินผ่านนะเอาแล้วเล่นไปนานปุ่มปุ่มปืนลืมหมด ผมลืม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั่นเครื่องนี้กันเพลินเลย พังเครื่องไปครับผม วาดไว้ด้วย เขาเห็นเราวาดนะคนนี้เขาเห็นเราวาด เห็นก็เห็นไปเฮ้ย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  เฮ้ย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 เอา เขาลบกับดักเหรอผมว้าไปไม่ได้อ่ะ เปิดประตูไปครับผม หนึ่งทีไปเลยเมกโทมัส มีการจะมาเดินด้อมด้อม ด้อมด้อมท่านนำมามองระวังกับดักซะด้วย หลายนะเนี่ย มาอีกทีนึงก็โดนอ่ะมา อยากลบกับดักปะล่ะให้ค่อยย่อง พังเครื่องไปครับ วาดไว้ เขาหายไปไหนอะ เขาลบปะไม่เข้ามาเขาลบยัง ปั่นกันคนละเครื่องเลยนะ เครื่องหมิ่น พังเครื่องก่อนสปรินต์ หนึ่งทีเลยจ้า หลอกไฟตีตึงๆ หลอกตีไฟตึงๆ เฮ้ยอย่า โอเคครับผมได้อยู่ ได้อยู่ แต่เสาขาวไปหรือยังคนนี้ผมจำไม่ได้ละ โอเคได้ครับได้ใช้ ได้ใช้อยู่นะ วาดไป เขาปั่นกันคนละเครื่องเลยนะเนี่ยเขาป่วนได้เรื่องอยู่นะ เขาป่วนเอาเรื่องอยู่นะ พังเครื่องไปครับ ป่วนกันได้เรื่อง Nope. อุ้ยไม่โดน เกือบ เขาสปินเหรอเมื่อกี้ เมกโทมัส บอกแล้วมีปวดนิ้วก้อยกันบ้างแหละเล่นตัวเนี้ยเฮ้ยมีคนเหยียบกับดักเราอีกแล้ว แขวนครับผม โอเคไปแล้วหนึ่ง ไปทีละคนทีละคนนะ ผมอยากวางกับดักเพิ่มจัง หนึ่งทีไปเลยครับผม ตีแบบตึง วาดก่อนได้เปรียบ วาดก่อนได้เปรียบ วาดทิ้งวาดขว้างแล้วเราอะ หลอกมาเพื่อจะตี ตีฟรีไปหนึ่งที อุ้ยไม่โดนเฉียวหลัง โอเคครับตีคนนี้ล้มไว้ก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยไปหา เราค่อยมาหาคนเดิม ที่บ้านใหญ่ คนเก่าคนเดิม พังไม้ไปก่อน โอเคครับผมโมลี่ใครดีอ่ะ อุ้มคนนี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวโมลี่เฟิงหมินแล้วกันเนาะ คนนี้ยังไม่ได้แขวนเลยแขวนก่อน แขวนครับผม เอ้ยแขวนไปรอบหนึ่งแล้วนี่ เฟิงหมิน เดี๋ยวเรากินตับ กินตับเฟิงหมินหน่อย แต่ว่าแม่มดยังเป็นตัวเล่นง่ายอยู่นะผมว่ามัน มันไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากครับผมวางกับดักแล้วก็รอวาร์ปมาตีอย่างเดียวเออมันเล่นง่ายนะ ขอกินตับหน่อย กระโดดกัดคอ กระโดดจูบแบบดูดดื่ม แล้วก็ล้วงตับมากิน เออ ของจริง <laughs>
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย